นี่ ผีน้อย นี่ ผีน้อย2ตัวแล้วค่ะ2ตัวแล้วนะคะ แล้วก็มีกบมาด้วยเพราะคราวที่แล้ว มีได้ถูกกบไปเลขท้าย19ของงวดประจำวันที่30ธันวาคม2563นั่นก็ยังไงก็ต้องมีกบสักตัวหนึ่งก็ยังดีค่ะ นี่ไงนี่ไงกบกบกบ มีกบมาสักตัวนะคะ แล้วก็ เป็นไงล่ะเกิดจากการที่ว่าเอาสัญลักษณ์เฉยๆสัญลักษณ์กบ สัญลักษณ์ผีน้อย แล้วก็ผีน้อย แม่งวดลูกค้าก็ใจดีให้เลือกทั้งแผงเลย <laughs> แล้วก็ไม่ได้โดนชาร์จราคาด้วยนะเพราะว่า เปิดเจอผีน้อยดึงขึ้นมาเจอผีน้อยดึงขึ้นมาพ่อค้าเองยังบอกว่าอ้าวมีด้วยเหรอทำไปทำมาเลยได้ผีน้อยมา2แผ่นกับกบอีก1แผ่นนะคะ